มาเหมือนกันนะ
แมน สวัสดีทุกท่านครับผมอยู่กับมินาแล้วก็อยู่กับ channel ตะกร้อแอดดิกครับ บอกลูกพี่ไปแล้ว มาชมคู่นี้นะครับพันใดเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวพันบอกหน่อยไป คู่นี้เป็นคู่เอกในรายการนะครับผมเป็นเหลี่ยมข้ามเขียวนะครับ ก็แน่นอนครับเจ้าถิ่นโดเท่ครับ วันนี้มาในสีเสื้อสีส้มครับสำหรับโดเท่ครับทีมงานพุทธบูชาทีมครับ ต้อนรับการมาเยือนของตะกร้อเดินสายระดับทีมชาติอย่างพิเศษครับน้องภูมิแล้วก็พี่ม่อนครับ น้องภูมินะครับผมคนข้ามหมายเลขหกนะครับผมตะกร้อเดินสายจาก บะขามนะครับผมขอนแก่นนะครับ ภูมิบะขามนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสังกัดราชนาวีนะครับ ล่าสุดนะครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับ ได้รองแชมป์ในประเภทดับเบิลนะครับ แพ้ให้กับทีมชาติอย่างเจ้าเตยนะครับจุฑาวัฒน์ศรีทองนะครับแล้วก็เจ้ากอเลียนะครับกรกฎกมลภพนะครับผม ก็เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังสดมากๆนะทั้งน้องภูมิแล้วก็พี่ม่อนนะครับ แล้วบวกความเก๋าอย่างพี่เสกเข้าไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าสามคนนี้แน่นมากๆเลยนะฮะ สำหรับโดเท่นะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นฝีเท้านะครับผมเอาชนะ เคยชนะพี่อาร์ตท่าเรือนะครับเคยชนะพี่ซูเปอร์แม็กกับพี่นกนะครับเคยชนะเจ้าเตยแล้วก็กอเลียมานะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับผมเอาชนะพี่พงษ์แล้วก็พี่การมานะครับผมที่สนามเก้าหนึ่งนะครับผม แล้วมาวันนี้นะครับ ต้องมาเจอกับรุ่นพี่นะครับผมดีกรี ระดับประเทศนะครับผม วัตบีป้อม หาที่ไอ้แบ็ค แปะ
ของแพ้
อ่ะก็เอาหน่ะเรามาเลย เอาละครับมาดูนะครับคู่เอกในรายการนะครับผมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ ดูจังหวะเกมเสิร์ฟของ เสกสรรทับทองครับ ดีกรีตะกร้อทีมชาติครับ พี่เทเปิดพี่โดโยกเข้ามาแล้ว ดูจังหวะข้ามเขียวครับ ลูกแรกของเจ้าถิ่นอย่างโดเท่ครับ วันนี้เรียกว่าเจองานหนักมากๆครับ สามคนครับจากราชนาวีครับ พี่เสกครับพี่ม่อนครับแล้วก็เจ้าภูมิครับ กิตติภูมิเสรีบุตรนะเจ้าภูมินะครับ
ไม่คนเห็นมัน
<laughs> ศูนย์ศูนย์ครับดูเกมเสิร์ฟวิดีโอลูกนี้ ตัดเข้าซ้าย เปิดเอาแล้วพิเศษไหลยกเองลูกนี้น้องภูมิยังไง มาแล้วครับนี่ครับความสดจาก ราชนาวีครับ
อาจารย์ยุทธไอสัตว์แก้วกู มึงเนียนเลย เฮ้ย
ศูนย์ศูนย์ครับ ดูจังหวะ พี่เทเอาแล้วครับพี่เทเปิดลูกนี้มีหลุดให้เห็นครับ สามคนใครข้ามสามคนเป็นน้องภูมิข้ามคนเดียวนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพี่เท่ข้ามนะครับแลกข้ามเขียวนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ พี่เสกโยง เปิดกับพี่เท่ พี่โดโยกเข้ามาแล้ว โอ้โห
ป้านลงตรงนี้
ดูจังหวะการข้ามของจอนเท่ครับเอ้ย
ทำดีกว่าเยอะครับ
วันนี้ปาดดีกว่าวันที่เตะกับพี่เตะกับ
ยังใจเย็นๆผมมันเก็บไว้
เหรอ
ไอ้เหี้ยต้น ไม่ได้ยินเลยครับนี้ ไม่ต้องเรียกชื่อเอาชื่อต้นกูมาเรียกอีก
ทุกคนเนี่ยแม่ กูเรียกเฉยๆไม่ได้ยิน ถ้ามีไอ้เฮียนำหน้าเนี่ยมีนิกเนม
ว่าไงพี่ครับ
ศูนย์ต่อหนึ่ง เปิดกับพี่ม่อน ยกขึ้นมาแล้วน้องภูมิ โอ้โห
ว่าไงพี่ เก็บตอนนี้เก็บทั้งคู่เลยครับ
น้องภูมิข้ามดีมากเลยนะครับไม่เคยเห็นเลยนะน้องภูมินะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เปิดนะครับ โยกเข้ามาแล้ว เอาเลยครับแลกกันคนละไม้แล้วครับ
เสื้อส้มนี่เขาอยู่ทีมเดียวกับเราปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับดูสีเสื้อด้วยครับ
กบฏกบฏ
ภูมิประคามแล้วครับใช่ครับผม เอฟ ซี เท่ไลน์จัดไปอย่าให้เหงาครับทุกคน ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจสปอนเซอร์ของเราด้วยครับผมแอดแปดเก้าโกครับจำชื่อนี้ไว้นะครับแปดเก้าโกครับ เป็นอีกหนึ่งเว็บกีฬานะครับ อย่าลืมแอดไปที่แปดเก้าโกด้วยครับ
กูเชื่อคน
เปิด แล้วยกมาลูกนี้เจ้าภูมิโอ้โหน้องภูมิข้ามไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
แต่รู้อ๋อเขาได้หนึ่งแล้วเหรอได้หนึ่งรุ่นไหนวะ
หนึ่งลูกพี่เทพเปิดเปิดหลุด เอาละครับบางคนชอบฝั่งสามบางคนชอบฝั่งสอง จัดไปครับพี่เชียร์ได้ทั้งสองทีมครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่เสก เจาะไป ช่องกลางไปพี่โด โอ้โหจังหวะเกมข้ามของพี่เท่ครับ จริงๆแล้วคู่นี้เกือบได้เลื่อนนะครับเนื่องจากพี่โดมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับเข่าขวานะครับที่ใส่สนับอยู่นะครับปกติแกแกแกจะไม่เคยใส่อะไรพวกนี้เลยนะ แต่มีอาการบวมนะครับ เนื่องจากบาดเจ็บจากการซ้อมนะครับพี่โดนะครับ แต่ว่า เนื่องเนื่องจากทุกอย่างมันดำเนินไปแล้วนะครับคือแกไม่อยากจะยกเลิกนะครับเพราะว่าแกรู้ว่าคู่นี้คนรอดูเยอะอยู่แล้วนะครับ เลยแกบอกว่าแกเตะไหวนะครับก็เลยเตะเลยนะครับ
โอ้ยป๋าอยู่ตั้งเยอะแยะครับมาแค่สองยกไม่ได้ครับต้องอยู่ทั้งสามคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ว่าเจ๋า
รู้เรื่อง ดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ โยกเข้ามาแล้ว โอ้โห ดูจังหวะเกมข้ามจันเท่ลูกนี้ครับ
ไอ้พวกว่าไอ้สัตว์ตัว
เนี่ยเนี่ยคือฟอร์มที่ข้ามเว้ย วันไปเก้าหนึ่งไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ
กรรมการครับดูดูดูคนเลยด้วย
โอ้โหข้ามดีมากจังหวะลูกเมื่อสักครู่นี้ของจันเท่ครับ มาดูว่าจะสามารถยื้อสามคนนี้ได้นานแค่ไหนนะฮะ
อุ้ยตัว
แล้ว ยกมาจังหวะนี้น้องภูมิ
แต่พิเศษ
โอ้โหยืนข้ามขาเดียวครับเจ้าภูมิครับ สวยงามครับ เอาละครับเปลี่ยนมาให้จังหวะเป็นเกมเสิร์ฟของพี่ม่อนครับพี่ม่อนเองก็ม่อนขอนแก่นนะครับหรือว่าม่อนบักขามเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งมือดีจาก อีกหนึ่งผลผลิตจากบ้านบักขามขอนแก่นเหมือนกันนะพี่ม่อนนะครับ แล้วยกมาจังหวะนี้ โอ้โหจันเท่ครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้คงจะเต็มรอบ
สองสองมีใครกล้าวัดไหมครับชั่วโมงนี้เออผมตอบว่าไม่มีเลยแล้วกันนะเพราะว่าสองสองเนี่ยหาคู่นานแล้วนะครับ ก็มีล่าสุดก็คือพี่พงษ์กับพี่การนะครับ ที่รับ นะครับไปเตะที่สนามเก้าหนึ่งนะครับแล้ววันนั้นก็สนุกมากนะครับพี่พงษ์พี่การก็สุดยอดมากๆเลยนะ แต่ก็เป็นพี่โดพี่เท่นะครับที่เบียดเอาชนะในช่วงท้ายเกมนะครับ เปิดครับพี่เสก โยกลับมาเจ้าภูมิตาม ดูนะครับ พี่โดนะครับ ทิ้งทิ้งตัวเลยนะครับไม่เอาไม่เอาขาขวาลงนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยพวกกูก็บอกแล้ว
เปิดแล้วยกเข้ามา ศูนย์ต่อหนึ่งครับ โอ้โห ลูกนี้ พี่ พี่เสกกับพี่ม่อนมองหน้ากันแล้วนะครับ พี่เสกแกก็พะวงขวาครับ ดีว่าลูกนี้มันออกครับ ทั้งสองคนไม่มีใครเอาแล้วครับ ไม่มีใครเอาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
มองหน้ากันเฉย
โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับพี่ม่อนจังหวะนี้ครับโอ้โหเสิร์ฟโคตรดี
จริงเสิร์ฟเร็ว
เออ
การการแก้ไม่สุดเกิน
เอาแล้วครับสองต่อศูนย์ครับ อ๋อ โดอาการไม่ดีเลยใช่ครับผม
เอาแก้วกูมันไม่เอาไหมกูยุด เหล้าหมดแล้วเหรอ แล้วแก้วกูอ่ะ เอาชงแล้วมั้งแล้วชงแล้วกูถามสองสามทีอ่ะ
สองต่อศูนย์ครับ เปิดครับ วิโดโยกเข้ามาลูกนี้ ไม่ได้เจ็บแต่พี่โดนะจริงๆ <laughs> จานเท่นี่ก็เจ็บด้วยครับไอ้ แต่ว่าจานเท่นี่โอ้มึนแฮงผมบอกเลยประเภทคนมึนเนี่ย แล้วดูยกเข้ามา เอาแล้วเจ้าภูมิปาดบนฟ้าอย่างนี้ก็เกี่ยวยากครับถึงแม้ว่า ความหนักของเจ้าภูมิในการปาดเนี่ยอาจจะเป็นรองพี่เท่นะครับแต่ว่าด้วยความที่น้องภูมิเองเนี่ยกระโดดปาดสูงมากนะครับ มันจึงทำให้จังหวะเกมเกี่ยวเนี่ยมันหายไปนะ เปิดครับ โยกเข้ามา ได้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 อยู่ได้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 อยู่
เฮ้ยคุณเชียร์ฝั่งนู้น คุณเชียร์ฝั่งนู้นคุณไม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับคุณอยู่อะไรฝั่งนี้
ศูนย์ต่อสองครับ สองต่อศูนย์คือว่าเจ็บทั้งสอง จันเท่นี่คนบ้าครับ จันเท่คนบ้าครับเจ็บนานแล้วพี่เท่ครับ แต่แกเป็นประเภทแบบ บู๊ดุดันครับจันเท่ ตอนนี้ก็ขอฮอนสักเม็ดนะครับ
อันนี้ป่ะ
เอาเลยเพื่อนตามสบายมึงเลย ศูนย์ต่อสองครับพี่โด โอ้พอเจอจังหวะเกมเสิร์ฟยืน สองต่อศูนย์ครับ โอ้โหชัดเจนมากๆครับจังหวะข้ามของน้องภูมิครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับผมเป็นคู่เอกในรายการนะครับ
เอาสเต็ปสเต็ปกูติดตายนี่หว่าเฮีย
ท้ายเนี่ยคู่เมื่อกี้แล้ว ยกขึ้นมา
พูดไปเรื่อย
ศูนย์ต่อสามครับเจ้าด้านยังไม่ได้แต้มเลยครับ เอาแล้วครับเกี่ยว โอ้พี่โด
โดไป
ลูกนี้ครับไปเลยครับเกี่ยวจังหวะนี้ครับ ดูเหมือนจะโมโหตัวเองแล้วพี่โด เกี่ยวลูกเมื่อสักครู่นี้ทิ้งทิ้งตัวลงไปเลยครับ
โดไม่สมบูรณ์
เออ
ไม่เป็นไรงานไปแล้ว เจ๊เคยได้นะ เจ๊เจ๊เจ๊ยศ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 เจ๊เจ๊เคยได้นะ
เปิดครับ ยาวเลยครับผม
ลุกขึ้นมาแล้วปิดไฟหยิบไฟ
งอนแล้วครับ
จริงๆวันนี้มัน เจ็บครับเดินไม่ได้ครับ เดินยกยกยก
เจ็บเจ็บมากี่วันแล้ววะ
สองวัน ไปก่อน ตอนแรกก็จะซ้อมได้อยู่
อืมจริงๆ
มันบวมขึ้นมา
โอ้ผม
แกก็บอกไม่รู้เลย
คือผมอ่ะ ไม่ไม่ไม่ได้เห็นจังหวะเจ็บเลยไม่รู้ว่าเจ็บขนาดไหน
แกบอกแกนั่งเข้าห้องน้ำแล้วมันดังพุด แล้วก็เจ็บ
สำคัญนะ
ทำเวลาบาดเจ็บได้ยี่สิบนาทีนะครับ
เซ็งเลยครับ ผมผมก็เซ็งครับ ทำไมต่อสามคนครับสองสองไม่มีคนสู้ครับ
โอ้ตีหนึ่งเลย พรุ่งนี้ไปเทพนคร
อะไรเล่นครับ
ทีเค แก๊ส
ตรงนั้นเนี่ยเขาชอบไปดูไอ้เนี่ยรถเนี่ยรถบังคับน้ำมัน
อันนี้มีมีแก๊สกับ ซีวิก
ซีวิกตัวไหนตัวไอ้แนนบ่
เอฟ ซี เอฟ เค
ของของไอ้แนนเนี่ยคือนี่ยัง
เอฟ ซี
เอฟ ซี เหรอ
โอ้ เอฟ ซี เอฟ เคเขาเรียนสิบสามแล้ว
เอฟ เอฟ เคนี่ตัวไหนตัวก้อนบ่
ห้าประตู
อ๋ออ๋อตัวตัวตัวเดียวกันได้เป็นตัวหาประตู
ไม่อยากให้เตะ เบอร์หนึ่งดีดีนะ
แล้วจันโดเจ็บอย่างนี้เซ็งเลย เดี๋ยวลงไปดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โดนมาเลย
ตี สักครู่สักครู่ถอด power bank ก่อน
เอาดิ
ถือไปยังคุณ ได้ลงลงไป
เอาเขาไปทำอะไรเขาเจ็บ ไปไทยเจ็บกัน เจ็บเมื่อวานเปิดเจ็บรอย
เสมอเสมออ่ะลงไปถึงปุ๊บแล้วก็เขาลุกขึ้นเตะเลย
กูก็อยู่ข้างล่างอะไรกูไม่ขึ้นมาแล้ว
นี่เราเนี่ยเดินเดินปวดหลังมาอยู่บน
ปวดขาแล้วนั่งมาสามชั่วโมงเลย
ลงไปดิ
เหลือแต่ยังไม่นอน ปีนทองลงสลับ สวัสดีทุกคน มีเวลาพักอาการบาดเจ็บ ยี่สิบ นาทีครับ ดู ผู้ได้รับบาดเจ็บนิดนึงครับผม มาดูว่าตอนนี้อาการเข่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ต้องเอาสเต็ปมาล็อกก่อน ชายังไม่ได้
บวมตรง
บวมอีกแล้ววะ ดูเหมือนว่ามีอาการบวมนะครับพี่โดนะครับ ดูความสดของจานเท่ผมนะครับ จานเท่ก็ไม่ได้สดไปกว่าจานโดเยอะหรอกครับผมดูทรงแล้ว
เท่เท่ เท่พยายามซอยเปิดลูกกลางเด้อโดมแลนมาท่านมันพวงใส่พยายาม เบียดออกมายืนซอยกันเอาสู้สู้สู้
ผมเคยบอกพี่โน้ตเล่นหลังเท้า
ไม่ได้กินทุกกรณีเอา
พี่โดแกเล่นหลังเท้าสองขาอยู่แล้วครับ สวัสดีโอ๊ต เป็นไงน้องถึงรอบไหนแล้ว
กินทุกกรณีครับขาลงขาลอกขาอะไร ห้ามออกไปกดตังค์นะครับ ถ้าใครไม่ได้เยอะบอกว่าจะไปกดตังค์บอกมาหาผมก่อนห้ามออกไปกดตังค์
ไหวหรือเปล่าครับเราอยู่ฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ
ตา มันบอกเลย ขนาดเจ็บยังสูง
ถือไอ้ดิ ถือขาตั้งนะไอ้สิบกด สักครู่นะครับ คือด้วยความที่แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ใหญ่นะแล้วมันเป็นคู่เอกของสนามด้วยนะครับแกเลยไม่อยากเลื่อนนะครับเพราะแกรู้ว่าทุกคนตั้งใจมาดูนะครับแกคิดว่าแกไหวนะครับแกถึงเตะนะครับ บางเราวางไปแหกก็ได้ เอาละครับตอนนี้ผมไม่ได้ถือนั่นแล้ว แพ้ตำรวจครับ วันนี้ได้ที่สามครับอ๋อโอ้ตำรวจพี่นุ้ยเสิร์ฟดีเด สี่ต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟของพี่เสกครับ หยอดครับจานเทพเปิดพี่โด โยกเข้ามาแล้ว โอ้โหดูจังหวะข้ามครับ พอพี่โดเจ็บแบบนี้เราเลยได้ดูจังหวะเกมข้ามแบบชัดๆเลยนะฮะ ตำรวจชิงกับทบครับโอ้โหทบก็แน่นครับ ศูนย์ต่อสี่ครับ ดูเกมเสิร์ฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่อยเรื่อย
เอาละครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่เสกครับ สี่ต่อศูนย์ครับ
ให้แล้ว ฉีดเลย ไม่ไหวแล้วถ้าไม่ฉีดอ่ะ
อันนี้เย็นใช่ไหม
เย็นเย็นชัวร์ลุกขึ้นเลย มันจะทำให้นั่นไปพักนึงเลย
โอ้คุยเอาดิว่าช่องกลางใครจะตัด
แอดไปนั่งที่เดิมไม่ไม่ ไม่ไปแล้วครับขี้เกียจขึ้นครับ
มั่นใจเลยเท่ อะไรเอามือมันตีเดียวอ่ะเปิดทิ้งเปิดทิ้งเลย
ห้าต่อศูนย์ครับ
อย่าไประแวงมัน ไปอยู่
เปิดครับพี่โดยกเข้ามาให้โอ้โห
โอ้
คุมเท้าไม่อยู่แล้วนะครับ
ขอมาก่อนให้มันฉีดก่อนได้ไม่ช้ำ ฉีดก่อนจะได้ไม่ช้ำ
เอาแล้วครับมีสเปรย์ครับ
ฉีดได้รอบเลย เย็นเย็นเย็นไม่ต้องกลัวหรอก มันจะแก้ช้ำไง
คือด้วยวันนี้ที่สนามเองเนี่ยมีตะกร้อแค่ นี่ครับ
เบรกแม่งเบรกไปละเบรกไปถึงตีสามอ่ะ
มานานยัง
เบรกเกมไปเรื่อย
เอาแล้วครับ
ช้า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 เปิด ไม่เป็นไรโด้ไม่เป็นไร
ห้าต่อศูนย์ครับ ดูเกมเสิร์ฟพิเศษครับ เทเปิดวิโดโยกเข้ามาแล้วจันเท่ ยังข้ามได้ดีอยู่ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คือด้วยความที่กลัวที่สนามนะครับคือถ้าคู่นี้ไม่ไม่ไม่ได้เตะเนี่ย วันนี้มันอาจจะแบบปล่อยไปเลยนะครับผม แกเลยตัดสินใจว่าจะเตะนะครับโหน้องภูมิข้ามดีมากครับ ห้าต่อศูนย์ครับ เปิดครับ
หายชายัง
เดี๋ยวมันจะเริ่มตัด
ศูนย์ต่อห้า เสกเปิดยกไหลเข้ามาแล้วภูมิ โอ้ ชัดเจนครับเจ้าภูมิ และภูมิข้ามแข็งแรงมากครับ ห้าต่อศูนย์ครับ เปิดครับพี่เท่ โยกเข้ามาแล้ว เอาแล้วครับดูเหมือนว่าจะคัดได้แล้วนะพี่โดนะครับดีขึ้นแล้วหรือเปล่าครับ ศูนย์ต่อห้าครับ โหแล้วพี่เสกคัดแต่ก็ คัดให้แต่หัวเลยครับอ่ะ
ไม่คัดได้ไงเลย อาการไม่ดีมันก็เล่น
ใช่ครับความคมพอๆกันเลยนะฮะ แล้วยกเข้ามาจังหวะนี้ มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
ห้าศูนย์
ห้าต่อศูนย์ครับ เปิด
ศูนย์ห้า
ศูนย์ต่อห้าครับ
มันจะเย็นอยู่พักใหญ่
โดยาว
แต่แวะไปตามตัวมาด้วยนะแท็กซี่อ่ะเจอนะ
ห้าศูนย์
ห้าต่อศูนย์ครับ
ได้ได้คนเดียวบินเลย
อย่าเทียนอย่าเทียนมันหลังเอาตู้ เอ ที เอ็ม มาไว้ในสนามนะตู้ เอ ที เอ็ม มาไว้ในสนาม วันหลังเอาตู้ เอ ที เอ็ม มาไว้ในสนามไม่ต้องมาข้างนอก
สิบสามครับต้องเจ็ดครับ
เอาแล้วครับผมต้องเจ็ดแต้มถึงเปลี่ยนฝั่งได้นะฮะ
หกศูนย์
หกต่อศูนย์ครับ
ศูนย์หก
ศูนย์ต่อหกครับ ถ้าไม่เจ็บน่าจะสนุกครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้พอดีมีน้าเขาถ่ายอยู่มันจะภาคชนกันนะ
หก ศูนย์
เดินแป๊บนึง เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ตัวครับ
มีเหตุผลมีเหตุผลนะพูดดีเลย
ศูนย์หก
ศูนย์ต่อหกครับ เปิดครับพิเศษโอ้โหยกขึ้นมา
นักตุกสากรนะแพ้นะ
หกศูนย์
หกต่อศูนย์ครับ ต่อสามเลยเหรอคะใช่ครับ
อุ้ยลูกเสียมานี้ อะไรวะมึงไซส์ชิบหายเลย
ศูนย์หก
ปวดท้องเลยเทพอยู่
ศูนย์ต่อหกครับ
โดเจ็บเทพโยปวดท้อง